ส่วนที่ศูนย์อบรมเยาวชนนครปฐม เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายนที่ผ่านมา นับเป็นวันดีของการเริ่มต้น ก้าวเข้าสู่การเป็นสามเณรด้วยพิธีตัดปอยผม และปลงผมของน้องๆว่าที่สามเณร ในโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย โดยผู้ปกครองและคณะญาติได้เข้าตัดปอยผมแด่นาคธรรมทายาทท่ามกลางความปลื้มปิติของผู้ปกครอง ที่ได้ส่งเสริมและสนับสนุนให้บุตรหลานได้บรรพชา เพื่อเรียนรู้หลักธรรมอันทรงคุณค่าของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อที่บุตรหลานจะได้มีแนวทางในการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง ตรงไปตามความเป็นจริง เมื่อผู้ปกครองได้ตัดปอยผมบุตรหลานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คณะสงฆ์ได้ทำการปลงผมให้แก่นาคธรรมทายาท พร้อมกันนี้ก็ได้ให้โอวาทอันเป็นแนวทางให้นาคธรรมทายาทมีกำลังใจ มีศรัทธาที่จะเป็นหน่อเนื้อของพระพุทธศาสนา ได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้พระธรรมคำสอน และประพฤติปฏิบัติ ทั้งทานศีลภาวนาให้สมบูรณ์ เพื่อเป็นสามเณรผู้เป็นที่พึ่งให้แก่บิดามารดาและหมู่ญาติ ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น ทั้งรอยยิ้ม ความปลื้มใจของผู้ปกครอง และความตั้งใจของน้องๆที่ได้ตั้งใจเข้ามาอบรมค่ะ